หลายๆคนอาจยังไม่รู้ว่าการเรียนเสริมทักษะดีต่อเด็กๆอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ เมื่อเด็กๆก้าวเข้าสู่ปฐมวัย พวกเขาจะได้เริ่มเรียนวิชาการในห้องเรียน ซึ่งการเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนวิชาการจะช่วยให้เด็กๆมีสมองที่ดี พร้อมเรียนรู้วิชาการในห้องเรียนได้ดีกว่าเด็กที่ไม่ได้เรียนเสริมทักษะมาก่อน อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างสมาธิให้เด็กๆด้วยนะ การเรียนเสริมทักษะเน้นการฝึกฝน ยิ่งฝึกฝน ยิ่งเป็นผลดีกับเด็กๆนะ นอกจากนี้การเรียนเสริมทักษะยังช่วยกระตุ้นสมองไม่ให้เซลล์สมองถูกคัดทิ้ง สมองของเด็กมีพัฒนาการที่ดีช่วง ห้าถึงสิบสาม ปี หลังจากนั้นเซลล์สมองที่ไม่ได้ใช้จะถูกคัดทิ้ง ดังนั้นการเสริมทักษะที่เน้นการฝึกฝน จะช่วยกระตุ้นเซลล์สมองไม่ให้ถูกคัดทิ้งนั่นเอง วัยกำลังซนที่พลังงานมากล้นบวกกับเวลาว่างที่เหลือเฟือ ควรถูกจัดแจงเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด การเรียนเสริมทักษะในช่วงวัยนี้จะทำให้เด็กได้ปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างเต็มที่ ทำให้การรับรู้และการเรียนรู้ของเขาถูกดึงออกมาอย่างเต็มที่เช่นกัน รู้อย่างนี้แล้วพาเด็กๆไปเรียนเสริมทักษะกันเถอะ ที่นี่เลยโรงเรียนเสริมทักษะสมาร์ทเบนเครือข่ายบ้านนักฝัน